บ รับแล้วครับ โอ้
สมุนไพรเอาไปเยอะแบบ เอาไหม
เดชาเดชา ลงเลยครับ โห
ใครจะเอาถ้วย
เอาตักให้ตากับยายดิ
เสียดายเราไม่ได้สูบบุหรี่
ดูไซส์ใหญ่ๆ
ตักให้
นี่ตักปลา
บอลี่เดี๋ยวขอร้องขอร้องไอ้นั่น
กุ้งกุ้ง ตักเอาบุญตักเอาบุญ ตักเอาบุญ กูได้ตักคุณนั่นแหละได้บุญ เอาปลา เออเนื้อปลา
หืม
เนื้อปลามดอ่ะ
ปลากับกุ้ง ห่วยไม่ใส่มาหน่อย
เออ
นั่นแหละ
สมุนไพรทั้งนั้น
เออ น้ำเยอะๆสดน้ำ คนเฒ่า
อีอย่างแต่
น้ำเยอะ
อ้าว
เจ๊คอนนิชโช
ๆกระดาษชำระหน่อย
เขาเรียกทิชชู่กระดาษ
กระดาษชำระ
อะไรชำระนี่อยู่ในห้องน้ำเด้อบาทหนึ่ง
เออ เอาก็คือกันคือกัน
ต้องแปลก็ได้
เหมือนชวนเข้าห้องน้ำยังไงไม่รู้เลย
จักแล้วขอเรียกกันนี่เนาะ
เอ้า ถ้วยไข่ตับดิบ
หืม
โอ้
นี่
อันนี้เนื้อปลาแพลุงได้หรือเปล่า
เออเอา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 ตักใส่ให้พะลุงเลยนี่ละ
เออจวด
กระเทียมนี่
เนื้อปลาแพลุงยังวะ
ของมัก
มีอีกไหม ห่วย ชอบใจเห็ดเยอะจัง
เออ
เห็ดเยอะ
เออคุกุ้งเห็ด ของมักตัวเห็ดฟาง
อู้ แม่กุ้ง เอ้าก็นั่นน่ะถ้วยหนึ่ง
น้องมันลืมเรียนเขาบอกพี่ไปยัง
กำลังกำลังพยายามแล้ว
หืม ไม่บอกแล้ว ฮะ ซื้อเบิ้ลซื้อเบิ้ล ฮะ น้องก็ซื้อยาง โอ้ซื้อเบิ้ลอยู่ดิ
อืม อะไร
อ่ะเดชา เดชาครับจัดให้คุณนายหน่อย
อันนี้มันไม่อ้วน
เผ็ดหน่อยโอ้
โอ้
เจ็บตอนนี้เจ็บเจ็บ แบบคนที่ว่าเลย มีใครหยิบด้วย อ๋อ อ๋อเครื่องเทศมันคือหลายครับ เครื่องเทศคือเยอะแท้
เจ็บท้องนะอยากกินป่ะ
พักว่า เห็นก็ไม่กล้าเลย ฮะ ยายว่าไม่เผ็ดหรอก
<laughs> ยายว่าไม่เผ็ด แสบท้องอยู่ไงพริกทอดน่ากิน
ตัวเล็กหนึ่งตัว
ฮะ
ตัวเล็ก
เอาเถอะ
ยกทั้งตัวเลย
ได้ครับ
เออ
เดี๋ยวดิ
เขาทำอะไรอ่ะ
เอาหน้าพี่ทำไม
เอาเอาดิ
วางเลย เต็ม
อ๋อ
ห่อเพื่อเพื่ออะไรครับ
เพื่อไม่ให้มันเย็นมาก
อืม โอเค หกใส่โทรศัพท์เด้อ
ปลาปลาให้กินสักค
เออ
อ่ะอ่ะแก้ให้อืมอ่ะน้อง
คำใหญ่
เอามารยาท เป็นสาวเป็นงามต้องกินคำเล็กๆลูก
เออ อืมตืม น้ำจิ้มกุ้งอ่ะ อร่อย
ซีฟู้ดเลย
เอาไปเลยเอาไปเลย
อ่ะคือกินเข่าวเลยเดี๋ยวนี้ ร้องท้อง
หิวเหรอเนาะ
ทอดมันเราจะครึ่งหนึ่งดิ กิน
เนี่ยสั่งสองชุด ไม่พูดไม่จาเลยว่ะ อืมเมื่อคืนเมื่อคืนลืมกระดูกให้ไอ้เปอร์
โหด
โอ้
อยู่ไหน
<coughs> โอ้กูสาแทะจักหน่อยเพราะว่าให้เหลือเนื้อหลายๆไว้ให้ลูก
รู้ว่าจะลืมแหะมดดีกว่า
หืม
น้ำจิ้มปลาโนก็อยู่ใส่
นี่น้ำจิ้มนี้น้ำจิ้มกุ้งนี่อร่อยมันทำมันไง
เอ้ยสีเดียวกับเสื้อลุงแพรเลย
อืม
รถ
อืม
สีเดียวกัน
สีเดียวกับเสื้อลุงแพรเลย
อืมอืม
สีเดียวเป็นสีเดียว
เอาไปแล้วนะ
ครับผม
ไม่ลืมเลย สั่งจนลืมเลยบัดเนี่ยเอ้า เออเออน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มเบบี
ไปเอาน้ำแข็งมาไว้ตรงนี้ก่อน
หืม หืมเขาแยกมา ก็จานไข่จานมันแต่ว่าถ้วยใครถ้วยมันแต่ว่าน้ำจิ้มแบบเม็ด โอ้ มันกินได้ไหมหัวมันเนี่ย หัวก็จะ